ดวงจะได้ดีราศีจะได้เกิดกิจการจะได้ก้าวหน้าการค้าจะได้ก้าวไกลชอบมาแล้วจากไปแล้วไปแล้วนะครับนี่ขอบารมีบุญสักคน เดี๋ยวเกิดชาติหน้ามาชาติใหม่ไปเกิดเป็นก้อนหินไม้เอาไม่ดีไม่ดีเอาแบงค์ยี่สิบเก่าๆเสียบไปสักแบงค์สักใบ
เออใช่จ้ะเออเออตัดกรรมตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยนะจ๊ะ บูชาพระคุณแม่ด้วยเปิดทองนะ
ชาสัมบัติให้ญาติบุญได้รับทราบ
ลูกสุดท้ายแล้วหันมาทางนี้ ที่ดินอยู่ตรงนี้จ้ะ
ที่นั่งขึ้นมาบนสถานลานบุญของวัด
ที่ดินอาศัย
ปู่ย่าตายายของท่านที่
จะได้ ทุกท่านได้มีโอกาสกันแล้ว ผมก็เกิดเป็นการ
ด้วยโภคทรัพย์นี่ นี่นะไม่ใช่ว่าเป็นคำอวยพรของโฆษก ไม่มีความหมายเป็นเศรษฐีกันหมดสินี่เป็นหลักธรรมขององค์สัมมาได้ยินได้ฟังตรงนี้นะอย่าได้ละโอกาสกัน ผมเสริมศรัทธา เออผมเสริมศรัทธาฟังแล้วศรัทธาเกิด จงมีเจตนาเนอจงมีเสียเวลาถือว่าเดินผิดทาง ทำบุญอานิสงส์
คุณก็ค้ำชูช่วยด้วยแรงบุญ ทรัพย์อื่นๆที่เรามีต้องทิ้งทันทีเมื่อ
พระคุณพ่อพระคุณแม่รักคุณพ่อชาวพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระประธาน
สร้างบุญมา ร่วมกันตรงนี้ก็ขอเชิญเจริญกันด้วยศรัทธาสร้างบุญสร้างบาทเดียวครับตรงนี้ มาร่วมสร้างบุญร่วมสร้างกุศลกันแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาของท่านจะมากนะส่งให้คณะกรรมการได้ นะครับไปดูลิเกไปดูลิเกพรเทพพรทวี ก็สมงคล กับชีวิตของท่านกับทีนี้ ขอขอเชิญเจริญกันด้วยศรัทธา
อธิษฐานสร้างโบสถ์
ต่อบุญต่อต่อวาสนาต่อบารมี เอา ให้กับท่านต่อที่มีความต่อบุญต่อ ได้เงินเอาเงินไปต่อเงินต่อบุญต่อ รถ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  สมัยก่อนไม่มีอุโบสถโบสถ์ให้พระสงฆ์ได้บวช